วันนี้พาน้องจูเนียร์มา เที่ยว เที่ยวไหน
สวนเสือศรีราชา
สวนเสือครับ จูเนียร์เรียกแพะเหรอลูกไม่ใช่กวางพูด
กวางเรนเดียร์
<laughs> เรียกยังกลาง
พูดไม่ได้เลย วางอะไรนะเลียเลีย
<laughs> ไปเดินไปก่อน ไปเลยเดินไป
อ๋อตรงนี้ไง เขาแสดงอ่ะ
อุ้ยพี่เจ๋งตรงนั้นก็มีไปดูตรงนี้ดิเสียงอะไรร้องไปดูสิ
นี่ไง
น้องจูเนียร์มาดูอะไรร้องลูก มาดูตรงนี้สิอะไรร้อง เสือร้อง จะได้อุ้มเสือไหมเนี่ย ปลาหายหิวแล้วเหรอ
มาเดินหาที่กินนี่แหละ
<laughs> อุ้ยมีลูกเสือด้วยอ่ะ
แม่หนูจะล้างมือแล้วอ่ะ
จูเนียร์มาดูลูกปลามาอะไรนะตัวอะไรนะ
ตรงจระเข้เห็นไหม
ป้อนนม
เพราะว่าถ่ายรูป
พี่เจ๋งมีอุ้มลูกเสือด้วยอ่ะ
ถ่ายรูปอ่ะ
ป้ามีอุ้ม อุ้มไม่ได้เหรอ มันไม่ไหว
ทำไมครับ
อันนี้เสียตังค์เท่าไหร่ โอ้อุ้มไอ้เข้โอ้โห เสียดายไม่ได้อุ้มเสือเลย
ป้อนนมไหม
ให้ลูกป้อนนะจูเนียร์อยู่ไหน จูเนียร์อยู่ไหนอ๋อจูเนียร์อยู่นู่น เออซื้อนมก็ได้ป้อนนมก็ได้
ห้าสิบ
คุณเอากระเป๋าตังค์ฉันไป อืมป้าถือกระเป๋าตังค์ให้แม่ นั่นแหละอยู่ในนั้นแหละป้าเปิดเลย
นี่อะไรเนี่ย
เออเก็บไว้ในนั้นก็หนูกะว่าจะไปเสียไง ก็เก็บไว้ก่อนสิ เหน็บไว้ในนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหยิบตังค์ให้เขาหน่อย
เอาเขาให้ป้อนตบป้อนนมปะ
ใช่ใช่ป้อนนมได้ตอนแรกว่าจะถ่ายรูปเสือไม่ไหวแล้วเพลีย
เสือเพีย
อุ้ม อุ้มเยอะเกิน เนี่ยอุ้มอุ้มไอ้เข้ไหมอุ้มจระเข้ไหม ไม่เหรอถ่ายรูปเหมือนนู้นอ่ะเอาป่ะ
ตังถ่ายรูปเนี่ย
ไปสิเข้าไป
เออคนสุดท้าย
หนึ่งขวด จูเนียร์ของ
ตัวไหน
จูเนียร์แม่แม่ม ให้เสือนะไม่ใช่ของเนี่ยนะ
กลัวไม่ไม่เอาอ่ะ
โอ้โหเขาอยู่ในกรงดูดิดูดิดูดิเขาหิวข้าวจูเนียร์
เอาให้นมมันได้
จูเนียร์ไปให้สิลูกให้ตัวไหน
ตรงนี้ดีกว่า
ป้าป้าป้าจับจับมือลูกจับมือลูกอย่าปล่อย
เดี๋ยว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 
กลัว
อย่าปล่อยมันไปคนเดียวมันไม่รู้เรื่อง
สองมันหายหมดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวมือหาย
ไหนนี่ไงครับขอเช็ดลงหน่อย เปิ้ลกงอื่นก่อนค่ะลูก
ออกมาก่อนลูก
ทางนู้นก็ได้ค่ะเปิ้ลทางนู้นก็ได้เดี๋ยวตรงนี้จะเช็ดลงหน่อย
ป้าระวังให้ให้ให้ระวังนี่นี่นี่
นะคะขวดนี้นะคะ
เอาตอนไหนเอ่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น้องอิ่มหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้
น้องอิ่มก่อนแล้วลูก
ทางนี้ยังไม่อิ่ม
เดี๋ยวพุงจะแตกแล้วเดี๋ยวก่อน โอ้ขวดสุดท้ายด้วย จูเนียร์ป้อนนมให้เสือ อืม หูก็ร้องก็ร้อง
เดี๋ยวก่อนใกล้ใกล้ใกล้ๆ
อืมจูเนียร์อย่ามือ
เออบอกยกหน่อย
อุ้ยเขาดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ถึงเขาดูดจุ๊บจุ๊บเลยอ่ะ อืมหิวนมเหรอ ใส่เขาร้อนเหรอมั้ง
ยกสูง
อุ้ยเขาจะหลับตาแล้วเขาจะง่วงแล้ว
เขาเคลิ้มเขาเคลิ้มนะครับ
เขาเคลิ้ม จูเนียร์เขาจะนอนแล้วอ่ะลูก เหมือนเนี่ยเลยกินนมแล้วจะนอน
ขนก็นุ่มดีเนาะ ที่เราแตะขนก็ดูดิพี่
จับได้
นุ่มดี
อย่ากัดแม่นะ จับเบาๆลูกเขาเบาๆ
สูงสูงยกสูงสูงเออ
จูเนียร์อย่ามือใกล้ๆแม่ นมน้องจะหมดแล้วโอ้ นมน้องจะหมดแล้วน่ารักไหม น่ารักไหม ชอบไหม ชอบเอาไปเลี้ยงไหม เนี่ยจะอุ้มไหม ไม่อุ้ม <laughs> เนี่ยกลัว เขาไม่กัดหรอกเขายังเป็นเด็กอยู่ เนี่ยหันหน้ามาหาป๊าป๊าหน่อย
ยกอีกยกอีกยกอีก
โอเค
เออ
หมดขวดแล้วหมดขวดแล้ว เอาให้มาม่าจับเหรอ กินนมเหมือนเนี่ยเลย พอแล้วเอามือออก เดี๋ยวเขาอิ่มแล้วเขาจะกินนิ้ว <laughs> ระวังอย่า
ไป
เดี๋ยวเขายังไม่อิ่มเขายังไม่ปล่อยจุกเลย หมดแล้วลูก หมดแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมดแล้ว
บ๊ายบายยังบ๊ายบายก่อน
ไปที่อื่นต่อไป อุ้ย เมียว นี่ โอเค ไป
ก็ไม่ติดว่า เนี่ยไปดูจระเข้ตรงนู้นก่อนไปดูหน่อย
นี่ไง
มีฝนกลัว นี่มันมีจระเข้ด้วยน่ะ ที่เขาจะให้อุ้มอ่ะ แต่ไม่กล้าอุ้มหรอกกลัว
อันนี้เน้นยากเลยนะ
ดูไงจะเขานอนอยู่ตรงนู้นไงลูก
อยู่นะ
ไม่ไหวแล้ว เห็นไหมลูก
เห็นป่ะ
โอ้
ดีนะมันเชื่องนะน่ะ สงสัยคนจะกล้าเข้าไปจับได้
ใช่เขาให้ถ่ายรูปไงตรงนี้
ไป
ไปต่อถ่ายรูปก่อนจระเข้ห้ามอัดวิดีโอ ป้าข้างในคืออะไรอ่ะ ห้องนี้คืออะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรนะ ฮะ เท่
ไปดูเสือดิปะ ไอ้เข้มันอยู่เฉยๆ โหย อันเนี้ยของจริงเลยแหละ
ตัวอะไรนะที่เน็ตไปดูอะ มันไม่ไม่ หูเสียงมันคำราม ดูเนี่ยเนี่ยดูมันเขากิน เนื้อเห็นเปล่า มันก็เดินกลับไปกลับมา สายตา กินแรงเหมือนกันนะ
ได้กินเลยอ่ะ
กินแรงเหมือนกันนะเนี่ย
กินทะลุไอเนี่ย เนี่ยกลัวไหม เนี่ยมายืนตรงนี้ดิ ยืนตรงนี้ มันเดินมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมันเดินมาแล้วเนี่ย กลัวไหม อุ้ยอะไร ไอ้เข้เหรอ นี่ไอ้เข้ มาแล้วเหรอ มาหาเมียแล้ว
เป็นชาติจะเหนื่อยไหมมะนอนหลับ ไปข้างบนน่าจะมีการแสดง
ไป มาเที่ยวสวนเสือ ไหนไม่ให้เห็นไม่ให้เห็น เสือมันอยู่ข้างไหน
เนี่ยอยู่ไหน
เฮ้ยไม่เอากลัว เนี่ยมาดูหมูนะฮะ
โอเคหนึ่งสองสามเร็ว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 หมายเลขแปดหมายเลขสี่ครับหมายเลขแปดหมายเลขสี่คุณสี่ครับหมายเลขแปดหมายเลขสี่ครับหมายเลขแปดหมายเลขสี่หมายเลขหนึ่งเข้าที่หนึ่งนะครับแซงขึ้นไปนะครับหมายเลขหนึ่งครับ รอบแรกหมายเลขหนึ่งนะครับมาดูรอบที่สองครับรอบที่สอง รอบที่สองฝั่งนี้ครับรอบที่สอง
เห็นหมูวิ่งไหม เห็นหมูวิ่งไหม ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ เดี๋ยวต้องวิ่งจากทางนี้ดิ
อันนี้
เดี๋ยวจะวิ่งจากทางนี้
หมายเลขอะไรเบอร์ร้อย
โอเคครับ หนึ่งสองหนึ่งสองสามเร็ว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 หมายเลขสามนะครับหมายเลขสามครับหมายเลขสามครับหมายเลขสองครับหมายเลขสามหมายเลขสองหมายเลขสามหมายเลขสอง
กี่หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสาม หมายเลข หมายเลขสอง หมายเลขสอง
หมายเลข หมายเลขสองเข้าที่หนึ่งนะครับ โอเคครับ หมูที่แรกหมูที่แข่งกระจกลงเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะค้รับถ้าตกลงใจให้น้ำใจก็น้องหมูเลยหมูแล้วนะครับ
จบแล ว ไป
เนี่ยนี่ตัวอะไร ตัวอะไรลูก มีกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดดูดูดู มันดื้อแย่งเขากิน
จะเอามันไปวิ่งแข่ง
มาทางนี้เลยปะ
ไปไปดูทางอื่นบ้างปะ เด็กกินน้ำเปล่า
อืม ไม่ต้องหรอก
ปล่อยมัน โหเนี่ยก้อนนมปลาด้วยอ่ะ
เฮ้ย จิบจับ
จุ๊บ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 โอ้ยปลากินนม จับดีๆนะมันดูดมันดึงนะ อุ๊ยมันกินแรงมากเลย โอ้ยหิวนมหิวนม ไม่แย่งกัน ตัวเมียแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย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  ใจเย็นๆอย่าแย่งกัน ปลา เดี๋ยวแม่ช่วยจับเดี๋ยวปลาดึงขวดไปทีนี้หายหมดเลยนะ ไม่โดนสักตัว
ดูช้างกันดีกว่า
เนี่ยเขาโชว์ช้างอยู่แน่เลย กว่าจะหมด ไปให้ป้าป้อนไปเดี๋ยวมามาถ่ายรูปให้ป้าป้า หมดแล้วหมดแล้ว ครับหมดแล้วลูก พอแล้วไปคืนเข้าไป จะได้ไปดูอย่างอื่นบ้างปะ
ไปดูช้างไป
เอาคืนเข้าไปซะ เทเท
อีกเอาให้หมดแล้วเอาให้หมดแล้ว ลองมันดูดไปลองมันดูด
มากินน้ำเออ
เออเออ
รีบเทให้หมดเหรอลูก
ไปหมดแล้ว
หมดแล้วป้าเอาคืนเอาคืนป้าป้าเอาขวดคืนแล้วไป ล้างมือเอาลูกล้างมือ ล้างมืออ่างล้างมือไปเนี่ยล้างมือก่อนลูก น่าจะไม่ไหวแล้วพ่อ
ปลามันอยู่นี่
โอเคไหมโอเคไหม ครับผม ลูกใหญ่อาจารย์จะได้ครับนี้ มั่นใจไหมครับ ห้าสิบห้าสิบครับครับ fifty fifty เปอร์เซ็นต์ เอาอุปกรณ์ safety นิดนึงครับรอบนี้ เอามาดีกว่าครับหมวกอีหยังอ่ะใส่ตรงไหนตรงไหนจะจับให้มิสเตอร์ตรงนี้ไม่ใช่ถูกใจอย่างนี้ก็ขอให้ครับปิดตาดีกว่าครับ กันอะไรครับรอบนี้ แดดร้อนครับ Alright นะ It's okay. Alright Miss แตงกวา Are you ready?